Adobe Illustrator ออกแบบตัวอักษรเท่ๆนะครับ เราก็มาเริ่มกับ Artboard Tool เลือก New Artboard ก็จัดวางนะครับ จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ line segment กดชิปค้างไว้เลือกสร้างเส้นตรงหนึ่งเส้น เส้นตรงเส้นนี้จะมีความหนาที่ห้าสิบ point อ่ะสี่สิบนะครับสี่สิบ point มีสีเป็นสีชมพู แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เลือกเส้นเอาไว้นะครับ กดชิปกับ Alternate ค้างไว้ มือขวาก็กดเมาส์ซ้ายดึงลากเป็นการ Copy เส้นลงมาในระยะสักประมาณนี้ เส้นอันนี้พี่จะเลือกความหนาที่ สิบแปด point แล้วก็สีเป็นสีเหลืองประมาณนี้ หลังจากนั้นพี่จะเลือกทั้งสองเส้น แล้วก็มาที่ Object มาที่ Blend แล้วก็สั่ง Make นะครับ หรือถ้าจะใช้คีย์ลัดก็คือ Alternate บวก Control บวก B นะครับ เมื่อเราสั่ง Blend แล้วนะครับ สีชมพูมันก็จะเข้ามาวิ่งมาหาสีเหลือง สีเหลืองก็เช่นกันจะวิ่งเข้าไปหาสีชมพูนะครับ จะ blend เข้าหากัน หลังจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Blend Tool Double Click นะครับ สองครั้งแบบนี้ มันก็จะเกิดเมนูหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา เอาตรงนี้ติ๊ก Preview ตรง Spacing เราเลือกเป็น Specify Step อันนี้คือตอนนี้มัน blend อยู่ สองร้อยสามสิบเจ็ด step ตรงนี้พี่จะป้อนค่าตัวเลขเป็น สามสิบ แล้วก็เลือก scroll เมาส์ไปแบบนี้ ให้มันน้อยลงเพื่อเราต้องการที่จะให้มันมีช่องว่างระหว่างเนี่ยนะครับ ตามตัวอย่าง เมื่อมันได้แบบนี้แล้ว อยู่ที่ ยี่สิบสอง step พี่กดโอเค หลังจากนั้นพี่ก็มาเลือกที่ Type Tool นำ Type Tool มา select พื้นที่ แล้วก็พิมพ์คำว่า art A R T นะครับ ถ้าเราเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือเป็นสีดำแบบนี้ หรือจะเป็นสีใดก็ตาม มันก็จะมองไม่เห็นข้างหลัง เพราะฉะนั้นเรามาที่ Fill นะครับ เราเลือกตัวอักษรไว้นะครับ มาที่ Fill สั่งเป็น None พอสั่งเป็น None ปุ๊บ มันก็จะมองไม่เห็น ทีนี้มันมองไม่เห็นเลย เราก็มาตรง stroke นะครับ มาตรง stroke สั่งเส้นเป็นสีดำหรือสีอะไรก็ได้ ที่เราต้องการที่มันชัดสำหรับเราอันนี้เส้นหนึ่ง point มันจะเล็กไปหน่อย มันก็จะมองไม่ค่อยชัดเจน พี่จะเพิ่มไปสักประมาณสี่ point แบบนี้ เราก็จะเห็นชัดเจนแล้วนะครับ จากนั้นก็มาเลือกที่ selection tool แล้วก็มาคลิกเลือกตรงเส้น จับเส้นนะครับ เอียง แบบนี้ แล้วแต่ใครจะเอียงมากเอียงน้อย เมื่อเอียงแล้วเราก็มาเช็คดูว่ามันอันไหนที่มันแหว่งไปบ้างนะครับ ตรงนี้มันแหว่งไป เราก็จะขยับเส้นหรือขยับตัวอักษรก็แล้วแต่เรานะครับ สำหรับตรงนี้พี่จะแชร์กันนะครับ คือเราจะแชร์ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่จะคลิกตรงเส้นนะครับ พี่จะคลิกตรงเส้น แล้วก็ขยับขึ้น ขยับขึ้นไม่ได้ ต้องขยับลง ขยับลงก็ไม่ได้ อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะจับมันเอียง แบบนี้ เมื่อจับเอียงแล้วเราก็ลองดูนะครับ นี่ครับ เคาะขึ้นเคาะลง เคาะไปซ้ายไปขวา ก็ลองปรับกันดูพี่ว่าพี่จะพอสักแค่นี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ อขอเคาะอีกนิดนึงตรงตัว ที นะครับ ตรงนี้ขอสีขึ้นมานิดนึง หลังจากที่เราปรับจนพอใจแล้วนะครับ เราก็ใช้ selection tool เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ แล้วก็คลิกเมาส์ขวาสั่ง make clipping mask เราก็จะได้ลักษณะตัวอักษรเป็นเท่ๆแบบนี้นะครับ เราจะสามารถยังเปลี่ยนคำได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าอันนี้มันเป็นคำว่า art ใช่ไหมครับ เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นคำว่าคำว่า ดี บี เนี่ยครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพราะเรายังไม่ได้ create outline นะครับ Adobe Illustrator ออกแบบตัวอักษรเท่ๆ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ yura ห้าห้า ด้วยนะครับ สวัสดีครับ